เอาละงานนี้ ป๊าดเก็บใจสิหมดน้องเลยเนาะ คือออกคักแถวนี้เห็ดปวก เอาละครับพี่น้องนอนเฝ้าอยู่นี่แหละครับผม มันเยอะจัดจริงๆนอนเฝ้าเลย อู้หูเป็นแผ่นเลย ยอดยอดมาจับเขียดครับผม โอ้โห ครับผม สวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อครับผมโอ้โหสุดยอด ปีแรกปีแรก โอ้โหสุดยอด ปล่อยไว้ก่อน หลายพูด คักเลยคักเลยอุ้ยไผไม่เห็นน้ำเห่าดอก นอนเฝ้าวันนี้ละ